เก็บยอดมัน
ไปแกงใส่หยังเนาะบ่าวต้น
แกงใส่หนังไหมบ่าวภูมิ
หนังหยังกินเนาะ
กินได้บัด หนัง โลนึงบ่ถือได้บ่าวภูมิเนี่ย
แม่นบ่
เขาเจ้าปั้นๆเอาไปขายนี่ไหม
ยอดงามๆทั้งนั้นเนาะบ่าวต้นเนาะนี่ครับ
นี่ก็คือสิได้
แกงใส่หนังเนาะบ่
ไม่บ่าวภูมิ
ถิ่มลงมาเรื่อยๆได้บ่าวต้นบ่าวภูมิสิเก็บ
บ่าวต้นกับปันลิงนะพี่น้องเนี่ย <laughs> อยู่ป่าจนดอยโอ้ย
พี่น้องบ่าวภูมิยังใส่
มีแต่อย่างงามครับคือ บ่าวภูมิผมอยู่ทางใต้โอ้ย
ขาเก็บขาเก็บ
ถ่ายเก็บครับพี่น้อง มาลุ้นครับมันจะได้หน่อยได้หลายปานใดเขาเอาพ่ออิ่มครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้เฮามาหยังบ่าวต้น
มื้อนี้สิพามาเก็บผักขี้เหล็กบ้านเฮาเอิ้นผักขี้เหล็กได้บ่าวภูมิ
โอ้ คือสิมาสูงแต่บ่าวต้น
นี่แล้วปีนเอาไหมครับบ่าวภูมิ เห็นทางใต้ก็จะเอาขึ้นไปแล้ว
<laughs> พี่น้อง นี่ต้นหนึ่งก็จะเอามาเก็บเอา
นี่ เก็บยอดมัน
ไปแกงใส่หยังเนาะบ่าวต้น
แกงใส่หนังไหมบ่าวภูมิ
หนังหยัง
กินได้บัด หนังงัวไหม ปีนได้บัด
ระวังเด้อว่ะ ข้างล่างก็เจ้าเก็บเอานะมันบ่าวต้น
เก็บแล้ว
นี่เอาพุ่มไปเก็บข้างล่างเด้อพี่น้อง ของแสบเนาะบ่าวต้นเนาะ
ของแซ่บเด้อนี่
ไผๆก็อยากกินเนาะ
โลนึงบ่ถือได้บ่าวภูมิเนี่ย
แม่นบ่
เขาเจ้าปั้นๆเอาไปขายนี่ไหม
ยอดงามๆทั้งนั้นเนาะบ่าวต้นเนาะ นี่ครับ
นี่ก็คือสิได้
แกงใส่หนังเนาะบ่าวต้นเนาะนี่เขา บ่าวต้นถิ่มลงมาไว้ข้างล่างเลยบ่าวภูมิสิเก็บเอานำแม่น
นั่นบ่ คุณเด้อทางเดินเหมือนเดิมบ่าวภูมินะ นี่คือเดี๋ยวตัดต้นบ่เห็นมันสูงนะบ่าวภูมิ
บ่ได้เอาถุงมาใส่พี่น้อง มาบ่าวต้น
สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งยอดมันพี่น้อง
คือหน่อยงามๆเนาะบ่าวต้นเพิ่งเนาะ
มีแต่ยอดงามๆครับ พี่ครับโอ้ หากินแบบทุลักทุเลแห้งพี่น้อง ของแซ่บสูงมาได้กับปีนเลย เอาครับ นี่ครับเบิ่งยอดมันพี่น้อง พี่มีแต่แมนยอดพี่เล็กนี่ ครับ
นี่ครับบ่าวต้นถิ่มลงมาบ่ต้องถิ่มนะ อึ๊บ ต้นบ่สูงปานใดเด้อครับพี่น้อง เขาหั่นออก
ส่วนบ่สูงปานใด
นั่น
เขาเจ้าห่านออก
โอ้ยยอดเต็มนึงครับพี่น้อง นี่เอาแต่พออิ่มก็พอเนาะ ไปแกงใส่หนังแซ่บหนอดงามๆทั้งนั้นพี่น้องนี่ล่ะ มีแต่ยอดงาม ทางอื่นเก็บผักหวานทางเฮาเก็บผักขี้เหล็ก
แม่น ผักหวานปลามันก็ ฝนบ่ทันตกแม่นบ่พูด
ถิ่มลงมาเรื่อยๆได้บ่าวต้นบ่าวภูมิสิเก็บ
เนอะ
อึ๊บ เฮาเก็บอยู่ข้างล่างพี่น้อง แต่ยอดอู้อัวใหญ่ๆ นะ
บ่าวต้นกับปันลิงนะพี่น้องเนี่ย <laughs> อยู่ป่าจนดอยโอ้ย
พี่น้องว่าพุ่มยังไต่
มีแต่อย่างงามครับคือ บ่าวผู้ของอยู่ทางใต้โอ้ย
ถ่าเก็บ
ถ่ายเก็บครับพี่น้อง มาหลุนครับมันจะได้หน่อยได้หลายมันไหนเขาเอาพ่ออิ่มครับ เนี่ยมันแตกไหมห้าก็มาเก็บเอาไหมครับ นี่ครับมึงที่ละ เป็นอย่างงามๆมึงเนี่ยครับพี่น้องนี่
กูต้องเอาดูกันแล้ว
โอ้ย บ่าวพุ่มโอ้ยพ่นปากเจ็บมึงที่ละโอ้ย แมงบ่งนอนได้ไหมบ่าวพุ่ม
เก็บผักขี้เหล็กเป็นเบิ่งว่าน่าสิมาตายบ่พุ่ม
มีแต่หยอด มีแต่หยอดยังไง
ถิ่มลงมาบัน ถิ่มลงมาฟังพี่
เนาะ
1 2 3
อึ๊บ ได้ปะ
ได้อยู่ ถิ่มมองไปเปลี่ยน
ยังอีกบ่มองไหนยังอีก
อ้วนข้างหลังมาต้น
ไหน ข้างหลังเก็บแล้ว
เบิดแล้วบ่
ข้างหลังเก็บแล้ว
ได้หน่อยงามพี่น้องพี่ยอด ข้างพี่ไหม ทางใต้พี่นี่เห็นยอดปะนั่นละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กลมลงข้างใต้น้ำก็มีคือกัน พี่ฟังพี่ก็มีคือกัน
นี่บ่
เห็นแล้วก็ลงมาเลย เดี๋ยวเข้าไปหาต้นไม้บัด ต้นต่ำๆเอามา
เอาเด้อ
ต้มจะสองน้ำนะบ้านต้นเนาะ จะหยอดงามพี่น้อง ไปหาต้นไม้ครับต้นนี้เพิ่นแล้ว โอ้ได้หลายเติบพี่น้อง
ดีให้ฟังเลย
มาต้นไม้ครับพี่น้อง ต้นนี้ยอดบ่หลายปานใดเนาะ
มีคนเก็บคือกัน เมื่อมาแต่เฮาได้บ่พุ่ม ใส่กันเฮา เห็นบ่ ก็พอได้กินอยู่เด้
ใส่ถุง เอาบาต้นถือถุง
พอได้แกงอยู่ พอบ่ได้ซื้อกับข้าวแลงนี่
จะหย่อนงามเนี่ย
เรื่องมา
ถือข้าว
ตกสั่งสำหรับบ่พุ่ม
อู้ถึง เอามาต้น จองมา
พี่
เดี๋ยวเอาตัวแกมนะเด้อปอต้น
บ่แก่ได้บ่พุ่ม
พี่มาฟังพี่ฟังนี่เบิดแล้วบ่
เห็นแล้ว นี่นี่ มีบ่ฟัง
นี่ แต่บ่หลายปานใด
กัน นี่ถ้ามันบ่หลายมันก็มันสิแตกมันแตกบ่ทันคนกิน มักดีแต่คนเฮาก็เด้
ของแซ่บ แกงใส่หมูสามชั้น
แม่น
หนังว่าขี้คร้านจี้พี่น้องพูดมันอยู่หม้องพุ่นมันไปบ่ได้พี่น้องมันตกตาก
ไปบ่ได้ว่าพวกมันเป็นบวบ
ไปเฮาไปหม้องใหม่
เบิดแล้วล่ะ
เบิดแล้วล่ะใส่ซ้ำนี้ครับพอแกงพี่น้องต้นนั้นเป็นอุ้มใหญ่ๆมันสิมีบ่
ไปเบิ่ง มีดอกพอได้เก็บอยู่
มีอยู่ดอก พอได้เก็บอยู่ นี่ต้นใหญ่เลย
ต้นของเจ้าของพี่มีอยู่แต่บ้าผมมีอยู่
อย่างหลายเลย
พี่ยอดมัน พอดีนะมื้ออื่นห่อไปรับจ้างนำ
เป็นอย่างงามๆพี่น้อง เอายอดมันตรงๆเลยเด้อบ่าวต้น
เอาแข่งรถก็ได้เนาะบ่าวเนาะ
บ่เอามานำบ่าวต้น
เอามาพุ่มถือเดี๋ยวบ่าวพุ่มต้นเก็บ
มันถ่ายในถุงบ่ได้ตัวล่ะ
โอ้ยเหม็นขี้ไก่
<laughs> เป็นขี้ไก่พี่น้อง
ขี้ไก่ก็ขี้ไก่เจ้าของน่ะ
อ่ะ นี่ได้พอแกงเนาะ
อุ้ยหลายเติบนี่
เอาแต่อ่อนๆเด้อบ่าวต้น นี่ต้นของเจ้าของครับพี่น้อง
ของหน้า ของน้อง
ดอกก็กินได้ครับพี่น้อง
ดอกไอ้ เอิ้นหยังเกาะ
เอิ้นหยังก็เอิ้นว่าดอกของบ่าวต้นเนาะ
ไอ้ หมอเอ้ยดอกขี้เหล็ก
<laughs> ดอกขี้เหล็ก นี่ก็แกงอย่างแซ่บคือกันครับพี่น้อง
ดอกอ่อนๆนี่มันเป็นตาแซ่บอยู่
ว่ากินได้เบิดตัวบ่าวต้น บ่เคยกินบ่
บ่ กะผู้ลางคนเขาเจ้าก็มัก
บ่มียอดเขาก็กินดอกตัวบ่าวต้น
แม่นมันก็แม่นอยู่
พู้น
เอาละนี่เอายอดมัน นี่ยอดมันเด็ดนี่บ่าวภูมิเอ้ย
ได้หลายปานใดบ่าวต้น ได้ถุงใหญ่หนึ่งเนาะ
ได้ ถุงใหญ่หนึ่งบางหม้อแกงหนึ่งนี่นะ
นี่เขาก็มาเด็ดใบออกครับ
เนี่ยเอากลางมันออก
เอากลางมันถิ่ม
ครับ
อู้หลายเติบแล้ว
หลายเติบ พอดีมื้อ
เหลืออีกหลาย
อื่นสิห่อไปรับจ้างพอดี บ่ได้ซื้อแนวกินอีก
เด็ดแล้วครับพี่น้องโอ้ได้อย่างหลายครับ นี่ครับแกงใส่หมูสามชั้น ข้างหม้อทาน้ำเดือดอยู่ครับพี่น้องค่อยเอาลงมา นะ ข้างน้ำเรียบร้อยครับพี่น้อง น้ำเดือดก็เอาลงเลยครับมันจังจืดเร็วครับ นี่ ครับกระถิ่มไว้จนมันเปื่อย ก็ต้มสองน้ำเลยครับพี่น้องคั่นยะนางใหม่ครับพี่น้อง น้ำยะนาง คั่นเป็นน้ำเคี่ยวพุ่นละ โอ้น้ำเคี่ยวแล้วครับพี่น้องมัน เศษนี่ก็ไปทิ่มมันครับ เอาไปใส่หม้อกันเลยครับพี่น้อง นี่นะ เคี่ยวแล้ว ต้มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องสองน้ำเรียบร้อยครับ บาดนี้ใส่น้ำยะนางครับพี่น้อง จากข้าวคั้นแล้ว นี่ครับใส่ซ้ำนี่กับพ่อครับ ให้มันลายไปหน่อย ใส่อีกจังหน่อยครับ ใส่อีกจังหน่อยใส่เครื่องที่เขาตำไว้ครับพี่น้อง นะครับ มีหัวหอม แล้วก็มีเกลือ มีตะไคร้ครับ แม่นบ่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เครื่องผสม โอ้กดออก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 เลยพี่น้อง นะครับ วันนี้ที่เอาผักหัวหอมแล้วก็ผักชีลาวใส่ครับพี่น้องเพื่อความหอมครับ ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ เอาปลาแดกใส่แล้วครับผงชูรสแล้วก็น้ำปลาใส่เรียบร้อยครับ ถ้าได้กินอย่างเดียวครับพี่น้อง นะครับ นะ โอ้จะแสบพี่ยังนี่เซฟเป็นที่เรียบร้อยไปครับพี่น้อง นี่ครับใบแมงลักหรือใบไผ่ใบผักอีตูครับพี่น้อง ใส่เพื่อความหอมครับ มันก็เซตตับเรียบร้อยครับตักกินเลยบาดครับพี่น้อง ดูนะ โอ้จะแสบคือหยังพี่น้อง ซิมเบิ่งจังหน่อย โอ้ยแสบหลายพี่น้อง โอ้ยแสบแสบพี่น้อง นี่ครับ ตักแกงขึ้นมาครับพี่น้องโอ้ ตักผักน้ำเลยเด้อ
เป็นจะแซ่บเนาะ
โอ้ยหอมขนาด
ฮาใส่หมูสามชั้น <laughs> น้ำลายไหล
ทำได้ไร โอ้ โหนะ
นะ
โอ้
กิน
ปลาบาทนี้ไปกิน
ครับไป
โอ้ ชิมมึงมาตัวเม้นแน่ใด <laughs> คือจังบ่แซ่บ
ว้า อร่อย แต่ห่อนแต่แซ่บแซ่บอย่างแซ่บ
แม่นบ่ ใส่
เป่าก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่
เข้มข้นอย่างขนาดพี่น้อง
หมูสามชั้นหมูสามชั้น <laughs> หมูสามชั้นเน้นๆ
<laughs> แต่ว่าแถวอื่นก็เจ้าใส่ข้าวเบื่อให้พี่แม่นบ่
แซ่บแซ่บ ส่วนจะบาดก่อน
โอ้ในหม้อยังเหลือหลายครับพี่น้อง
อุ้ยมีแห้ง
ใส่เบิ่งบ่าวพุ่มกินเบิ่งกันนะ ให้เบิ่ง ซิมพี่น้อง
ยางห่อนเด้อบ้าพุ่มเลย เป็นไหน
มีแห้ง สุดยอดพี่น้อง มีแฮงพี่น้อง โอ้ ในหม้อยังเหลือหลายพี่น้อง โอเคแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ตั้งแต่ไปเก็บมากอะ บ่าย 3 แล้วครับพี่น้อง จนนี่ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วครับ
แม่นครับ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้สองบ่าวเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ